สวัสดีครับ ผมพลผู้กามยาว วันนี้ผมได้พระเครื่องใหม่มาให้เพื่อนได้รับชมติดตามกันแล้วครับ เดี๋ยวเราไปติดตามที่บ้านกันเลยครับ ว่าเป็นพระรุ่นไหนปีไหน โอเคครับ ตามไปเลย ครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมพระเครื่องกันนะครับ มาพูดคุยกันก่อนนะครับว่าสรุปแล้วช่องของพลผู้กำยาวเนี่ยทำช่องเกี่ยวกับพระเครื่อง หรือว่าทำช่องเกี่ยวกับอาหาร หรือว่าการท่องเที่ยวกันแน่นะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าช่องของผมนะครับส่วนมากจะลงคลิป ตามความชอบนะครับ ก็คือ บางครั้ง อยากทำอาหารนะครับบ้านๆก็จะลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมติดตามกันครับ แต่บางครั้งอาจจะได้พระ มาใหม่นะครับ ก็ เอามาลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันเช่นกันนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น พระราคาแบบไม่แพงมากนะครับ กลางๆ แต่ว่าเป็นพระแท้นะครับ ให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ เป็นความรู้นะครับสำหรับผู้ที่กำลังสะสมหรือว่าศึกษาพระเครื่องนะครับ อย่างที่บอกครับวันนี้ผมมีหลวงปู่เพิ่มนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมติดตามกันนะครับ เรามาดูกันว่าเป็น รุ่นไหนปีไหน และรุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามีความพิเศษนะครับ ไปรับชมติดตามกันเลยครับ วันนี้ผมเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมติดตามทั้งหมด2เหรียญนะครับ ซึ่งมาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับ ออกปี 2555 นะครับ เป็นเหรียญเสริมนะครับ หน้าตาติดชัดนะครับ เม็ดตากลมโตนะครับ รูปแบบนะครับจะคล้าย ปี 2518 นะครับ รุ่น 5 นะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ รุ่นนี้จะมียันนะครับ อยู่1โค้ดนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ เลข1นะครับ จะมีอยู่ทุกรุ่นนะครับ รุ่น5ก็จะมีเลข1อยู่ข้างบนเหมือนกันนะครับ พื้นผิวนะครับ จะมีกระแสโลหะนะครับ วิ่งอยู่นะครับ ทั่วองค์นะครับ เต็มองค์เลยนะครับ องค์นี้ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ราคาเล่นหาก็ น่าจะอยู่ที่หลักร้อยหลักพันหน่อยๆนะครับ ส่วนมาก จะเก็บสะสมมากกว่านะครับ เหมาะสำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับ ที่ชอบหลวงปู่เพิ่มนะครับ สามารถเก็บไว้บูชาได้นะครับ ส่วนรุ่นต่อไปนะครับ เป็นเหรียญ ปล้องอ้อยนะครับ ปี18เหมือนกันนะครับ หน้าตาติดชัดเลยนะครับ องค์นี้ คมชัดทุกอย่างเลยนะครับ หน้าตาหลวงปู่ จะมีอยู่2บล็อกนะครับบล็อกไหลแตกกับไหลไม่แตกนะครับ องค์นี้มีความพิเศษนะครับ คือมีจานหลวงปู่อยู่นะครับ2ด้านนะครับ หลวงปู่จานไว้นะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่ข้างบน เหรียญ คมชัดนะครับ ด้านหลังนะครับ พื้นผิวนะครับ จะแผ่กระจายออกนะครับ ตัวหนังสือทุกอย่างนะครับ จะแผ่กระจายออกนะครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นนิยม2ขีดนะครับ ใต้เลข2จะมีขีดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เขาถึงเรียกรุ่นนิยม2ขีดนะครับเนี่ย จะมีขีดอยู่ใต้เลข2นะครับ รุ่นนี้นะครับ ยันจะแบนนะครับ เกิดจากการปั๊มนะครับ ไม่ใช่เกิดจากการใช้งานนะครับ ส่วนมากจะ แบนแบบนี้นะครับ เกิดจากการปั๊มนะครับ จัดสร้างโดยมูลนิธิเพิ่มวิทยานะครับ ครบรอบ 33 ปีนะครับเหรียญนี้ รูปแบบถือว่าสวยงามนะครับ ลงตัวนะครับ วันนี้ผมพลภูมิยาวก็เอาพระเครื่องมาให้เพื่อนๆได้รับชม แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับผมพลภูกำยาวได้นะครับ วันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ